อ้าวสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้ลูกค้านะครับ มาจากไหนนะพี่
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีออกมาตั้งแต่ตอนไหนพี่
ตีสามครึ่งครับ
ตีสามครึ่งยิงยาวเลยอ่าก็มาทั้งหมดสามตัวนะครับวันนี้นะครับ ก็แต่ละตัวก็ทำไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นฝามือควงหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ติดยาก อันนี้แก้ให้ติดง่ายอย่างเดียวใช่ไหม อ่า แล้วก็ตัวนี้กินน้ำมันเครื่องหน่อยๆนะครับ อาการนี้ บอกลูกแหวนแน่นอนนะครับ กินน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตยกลงแป๊บนึงนะครับ ก็เดี๋ยวไปเช็ค อ่าอาการในอู่อีกทีนึงนะว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อ่าไอตัวนู้นกินน้ำมันเครื่องไหมพี่ ตัวนี้กินน้ำมันเครื่องไหมพี่
ไหน
ไอตัวที่เฮดเนี่ย
เอ๊ะก็ไม่ค่อยกินนะ
แต่ติดยาก แต่ถ้าว่าติดสักทีแล้วคือติดง่ายแล้ว
อ่ามันไม่ค่อยได้ใช้
อ๋อ
มันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ตอนนี้มันจอดมานานแล้วก็เลย
ครับ
มันเล็กไงก็เลยไม่ค่อยได้ใช้จะ อะไรเช็ค
แปดแรงไงพี่ถึงไหมนะ
เจ็ดไม่รู้มันเทเจ็ดอะไรนะ เป็นแปดแรง แปดแรงเครื่องตัวนี้อายุเยอะแล้ว
โอ้โหแน่นอนพี่ แถวบ้านผมนี่เขาไม่ค่อยได้ใช้กันละรุ่นเนี่ยเขาเบื่อเบื่อเบื่อพวกขากวนาอะไรพวกเนี้ย
เออเนี่ยมันเป็นพวกเนี้ย
โอ้ไอ้น้องเอ้ยมันเป็นยังไงเอ้า โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตยกลงแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้รื้อแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไอ้สปริงนี่เปลี่ยนใหม่ไหมพี่สปริงกวนาเนี่ยหรือจะอย่างนี้แหละ
ไหน
เนี่ย
โอ้เปลี่ยนดิเปลี่ยนดิโอ้โห
<laughs> เปลี่ยนแล้ว
ทางใหม่มันไม่ทำ
สเต็ปรถแข่งนะครับนี่สเต็ปรถแข่ง อ่าสเต็ปแรงเกินคนขับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเอาสเต็ปทั่วไปดีกว่านะครับคือสเต็ปใช้งานนะครับอันนี้มันเป็นลวดล็อกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็บางทีคล้ายๆว่ามีสเต็ปเดียวแล้วก็ ตันเลยนะประมาณนั้น อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสปริงตัวนี้ตัวเดียวแต่สปริงวาล์วเขาเปลี่ยนมาแล้วอันนี้ได้ อ่านี่ครับสเต็ปเม็ดกลมนะครับลูกปืนฝั่งนี้ อันนี้ใช้ทำอะไรพี่เครื่องนี้
ไอ้ไหน
อ๋อย่ำนาอ๋อ
ยังยังยังหนายังหนา
มันไปดีไหมล่ะพี่
ก็ดีเหมือนกัน
อ๋อ
พอได้พอได้
พอได้กัน
อืม
<laughs> มันเป็นกี่แรงนี่พี่
จะไปอัพร้อยสี่มา
อ๋อร้อยสี่สิบ
อืม
อ้าว อาจ้างอ๋ออันนี้มือหมุนหน้านะครับนี่
อันนี้มันใส่ไปใส่มันติดครับ
มาเดี๋ยวให้จังต่อจัดการนะครับ เช็ดทะเบียนเลย พาไหม หนดรถอะ กิบล็อกไข่วะน่ะ
ส่วนเกมไหม
แม่นึกว่าลืมใส่ใครอีก อ่ะก็ <coughs> ชุดแปลงนะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเฟืองสตาร์ทนะครับอ่านี่ใหม่ของแท้เลยนะครับแล้วก็ ชุดเกียร์นี่คือ อ่าเฟืองสะพานนะครับแล้วก็เพลานะครับเพลาเฟืองสะพานนี่คือตัวนี้นี่นะครับ มันจะต้องยาวกว่าเดิมนะครับถ้าอย่างนั้นไม่ได้นะครับ แต่ก็นี่ก็จะเป็นชุดแปลงมือหมุนหน้า อ่ะถอดออกมา ไม่มันจะพ่นสีมาสักน้อยก็ไม่ได้เนาะ นี่นะครับ เป็นสำหรับของ อี ที นะครับบางคนไปเข้าใจผิดว่าไปใส่กับ อาร์ ที ได้นะมันไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมันต่างกันตรงไหนนะครับ อ่ะนี่นะครับผมจะบอกหลายรอบแล้วนะครับคือมันไม่เหมือนกันตรงไหนนะครับ นี่นะครับช่วงนี้ดูนะครับนี่นี่ มันจะตรงนะครับ นี่มันจะโค้ง ถ้าเกิดเราไปใส่กับตัวนี้ปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ย มันจะโบเลยนะครับ ใช้ไม่ได้นอกจากเราจะไปพอกใหม่ อ่าอาจจะพอกที่เสื้อหรือว่าจะพอกตัวนี้ก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยากนะครับนี่ซื้อของมันมาเลยนะครับ พวกนี้ไม่มีของแท้ทำนะพี่อันนี้เป็นของของเครื่องจีนนะพวกเนี้ย บางคนเข้าใจของแท้ไปซื้อมาล้อเรียบร้อย มันจะใส่กันได้ยังไง เพราะว่า มันไปคนละทรงนี่นะครับนี่นี่ดูนะครับ นี่อันนี้มันโค้ง นี่ เอาผมยังไม่เห็นภาพไอ้น้องยกเสื้อออก ดูดิว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหน อ่ะ ตั้ง เอาฝาใส่เลยฝาทีเนี่ย ให้ดูที่มันโบยังไงให้เห็นภาพเลย เห็นไหม เนี่ย เนี่ยนะครับนี่มันจะโบ หรือถ้าใครเอาสำลีอุดอาจจะอยู่นะครับนะแล้วก็ทากาวเอาประมาณนี้ <laughs> ทองสูตรสูตร <laughs> เอาของมันมาใส่ดิ นั่นแหละ แต่อย่างนั้นจะมองไม่เห็นภาพว่ามันเป็นยังไงถึงใส่ก็ไม่ได้ฝามันงวมก็ได้หมดนะครับเนี่ยเห็นไหมของมันปุ๊บเนี่ย เนี่ย มันจะเสมอเลย เนี่ยไม่มีช่องเนี่ยนะครับพอตรงอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับอ้าวเข้าใจตรงกันเอาประกอบ อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้นะก็ ดูแล้วก็น่าจะเปลี่ยนปลอกลูกแหวนใหม่นะครับเพราะว่ามันกินน้ำมันเครื่องนะครับ <laughs> น่าจะสเต็ปเดียวกันแล้วสปริงเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ทำเลย
อ๋ออันนี้ไม่ทำ
อันนี้ไม่ได้ทำเลย ทำมันเขาจะ เกี่ยวมันเกี่ยวอันนี้ให้เนี่ยตอนนั้นตั้งทำอันนั้น ทางรถเกี่ยวทางรถเกี่ยว
อ๋อคนละช่างกันอ้าว พอ เนี่ยนะครับไอ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ไอมันจะออกบางๆนะครับตรงนี้นะครับ ก็ดังดีเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับ ก็อันนี้ชุดข้างนี่เปลี่ยนใหม่เหมือนกันใช่ไหม
อืมทำมาเป็นน้อยมาเถอะ
อ่ะได้ครับก็เดี๋ยวถอดฝาข้าง อ่ะฝานู้นแล้วก็ฝาฝาหน้าฝาสูบนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับก็ <coughs> สำหรับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ช่างต๋องเขาลองติดให้ดูนะครับว่าอาการเป็นไง นะครับ คอยคอยดูขากับนายดีนะพอมันจะดันไว้ นี่ มือหมุนอยู่แถวเนี้ย
เนี่ย
อืม อ่ะ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ อย่าให้รอบมันสูงเดี๋ยวมันไม่เบา นี่นะครับอาการนะครับ นี่ นี่นะครับอาการนะครับเบาไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาชี้จุดให้ดูนะครับว่ามันเป็นจากตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวแกะฝาข้างแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ได้บอกวิธีแก้นะครับ ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมอันนี้น้ำมันเครื่องถ่ายทิ้งเนาะ
ใจทิ้งได้
อ่าโอเค อ่านะครับ ก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับโอ้โหน้ำมันข้นแล้วนะ
คนเลย
เนี่ยนะครับคือตุ้มกำมะนาตัวเนี้ยนะครับเนี่ย เนี่ย มันแข็งเลยนะมันจะมีสปริงลังอยู่เนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวให้ช่างต๋องเขาถอดมาดูนะครับ เนี่ยอะไรเงี้ยให้ตัวได้ก็ใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยนะครับ ต้องแน่นนะครับชุดตัวนี้ต้องแน่นต้องบอกไว้เลยนะครับเนี่ย คือจะต้องเชื่อมติดเลยนะครับพวกนี้นะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยนะครับลูกตุ้มเนี่ย สปริงมันต้องอ่าอ่าได้เยอะกว่านี้นะครับเนี่ยแหนะนิดเดียวมันติดสปริงแล้วนะครับเนี่ย ดูนะครับ คราวเนี้ยเวลาเดินรอบเบาปุ๊บไอเนี่ยมันจะหุบเข้าไป มันจะล้างไอตัวนี้ไม่ให้อ่ะ
อืม
อีคราวเนี้ยเนี่ยเนี่ยช่วงที่มันจะ balance รอบเดินเบาเนี่ยมันไม่ถึงเห็นไหม
อ่า
แกตัวเนี้ยคราวเนี้ยมันก็จะเลยทำให้มันเบามันเบาไม่ได้ พอเบามากก็ดับเร่งหน่อยก็เร่งเกินเนี่ยนี่เนี่ย
ใช่
มันหาจุด balance ไม่ได้ นี่ นี่คือปัญหานะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวช่างลื้อไอ้นี่ออกมาดูแล้วเดี๋ยวลื้อนี่ออกมาด้วยเชื่อม
ถอดมาแล้วนั่นน่ะใส่ไว้
เออ
ต่อแล้วตั้งแค่ไปแล้ว
ไอ้ตัวเนี้ย ทำให้แน่นกว่านี้ได้ไหม เชื่อมติดเลย ทีนี้อายังเนี่ย
อ้าแล้ว
ของมันเป็นไงที่แรกอะ
ก็นั่นเลยแน่นเลย
แน่นนี้เลยอะ
เออ
นี่กูมันยังน้อยไปด้วยเนี่ย
สุดหัวเลย
เหรอ อ๋อ งั้นต้องเชื่อมตัวนี้อีก
ไอ้แรงน้ำใจเนี่ยมึง
โอ้โหเนี่ยเนี่ยไม่ได้งี้ไม่ได้ ระยะไม่ได้เลย ต้องแก้ใหม่ช่าง อ่าตัวเนี้ย เนี่ย พอกดตรงนี้สุดปุ๊บเนี่ยเนี่ยตรงนี้กดใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยตรงขนาบนี่ มันจะไม่เดี่ยวงี้ไม่ได้ เพราะไอ้ตัวนี้มันมาไม่ถึงอยู่แล้วนี่ไอ้สังเกตตัวนี้เนี่ย คือขาตัวเนี้ยชนปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยต้องขนาบ เลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมาดู เห็นไหม อ่ะแกะ
เขาก็นึกว่าหมาเขาก็เฮ้ย
ดูดิเนี่ยมันให้ตัวได้เห็นไหม ลองลองจับสองชิ้นนี้ดิ ลองคนดิ มันเป็นเพราะอะไร
ต้องตอกหมุดออกนะ
เห็นไหม
อืม ต้องตอกหมุดออกแล้วเชื่อม
ต้องเชื่อมติดสถานเดียวพวกเนี้ย ไม่ได้เลยแต่ไอ้ตัวนี้ให้ตัวได้ปุ๊บอ่ะมันจะไม่นิ่ง เป็นงั้น
ทีนี้ก็ไปนอนไอ้โรงพยาบาลหมอให้นอนเลยสองห้อง
ได้ไหม
นี่ต้องตอกหมุดออกแล้วก็เชื่อมเอา
ใช่
เชื่อมหัว
เชื่อมเลย
มันเขาไม่ตรวจที่อนามัยเนี่ยเขามีที่ตรวจมัน
ไปดิ ไม่ได้เยอะเกิน อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแก้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วแต่ step ใคร step มันนะครับเนี่ย นะครับ จะไม่การันตีนะครับแต่มาดูอีกทีตอนทำงานจริง <laughs> ว่ามันจะหายไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็ ใส่ลูกสูบเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับนี่ ออกลูกแหวนแท้นะครับ แล้วก็ตุ้มดามไล่เบานะครับนี่จะเป็นงี้นะครับ อ่าแล้วก็ชุดสปริงเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่า อาการมันจะดีขึ้นไหมนะครับอ่ะโอเคนะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็ ตอนนี้ก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับสามเครื่องนะครับอ่าลองตัวนี้ดิ ไม่ออดไม่แอดเลยวะ อ่ะ
อื่นไม่ต้องเป่าเลย
ควันเข้าอีก เอาควันเข้าหน่อย อีก
บอกคนหลัง
อะไรแน่น ไม่แน่นเหรอ อ่ะจ้างลองเลย เอาคลายออกเลย ครึ่งรอบ อ่ะ อีก คลายออกอีก หาใหม่เลย มาแล้ว กดอีก อีก อีก พอ เฮ้ยร้อยเดียวว่าไม้ติดระดับเลย
เดี๋ยวทวิตเลย โอ้ยหลาย
เล่งหน่อยได้เล่งกันนะ ผมใส่กันน้ำเข้า <laughs> ว่า มีไฟตัดหมอกด้วยนะนี่เอา
ไม่ต้องเปิดเก้าไม่ได้เปิด
อีกทีอีกที
นี่
อีก อีกหน่อยออกอีกหน่อย ออกหน่อย
ออกหน่อย
เอา อย่างงี้ อ่ะ อีก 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 อ่ะเทดิ อีก เอ้ยขวัญมาแล้ว อ้าวล็อกเลย อยู่ปะเนี่ยน้ำมันเนี่ย ปั๊มมันไม่อดเลยมันเงียบจัดเลยไหม
ออดนิดนิดแทบจะไม่ได้ยินเสียง
เลย
ต้องจับแป๊บอะถึงจะเริ่มนั่น
อืม เอาโอเค ไม่รัวแน่นะ สีใหม่เลยดูไม่ออกก็รัวไม่รัวเลย
แหวนเปลี่ยนใหม่ป่ะ เดี๋ยวลองหน่อย
อ่ะไปดูตัวอื่น อ่ะ
ไม่รอ
เดี๋ยวดูตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ อ่าฟิตใหม่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนชุดไล่ข้างนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดิ ตัวนี้อดแรงไหวเนี่ย นี่เขกแรงดีนะ ตัวนู้นไม่ค่อยเขกเท่าไหร่ แต่น่าจะแรงกว่าตอนตอนแรกมาเพราะว่าป่าตัวนู้นมันจะเขกแรงหน่อย อย่าลืมขันน็อตเขาเนี่ย ขายแล้วไม่ค่อยขันคืนให้เขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเมียเอาตัวเมียมาล็อก อ่ะลองเลย อีก พอ อ่ะลองค่อยดิ อ่ะพอ อ่ะนะครับรอบต่ำก็โอเคนะครับตู้ดีนะครับ เขามีเขามีนี้อันนี้หมาป่ะเนี่ย ฝาครอบเนี่ย
ไม่มาไม่ได้มา
ฮะ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเนาะ เอ้าทำไมได้ช่าง อีก อีก ปั่นมาแล้ว อ่าจากตอนแรกนะครับที่ผมบอกว่าให้ดูควันนะครับควันมันไหลนะครับเนี่ยมาทำใหม่ปุ๊บ มีไหม ไม่ออกเลย ตอนแรกมันจะเยอะนะไหมตอนที่ติดทีแรกอะนั่นแหละ นะครับ อ่ะโอเคสำหรับเครื่องนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูเครื่องปราบเซียนกันบ้าง <laughs> มาตัวนี้นะครับนี่อ้าวเดี๋ยวช่างติดดิ <coughs> เฮ้ยสายน้ำมันนี่เปลี่ยนให้เขาด้วยนะเนี่ยอย่าลืมนะเนี่ยสายมันรั่วเนี่ย
นี่นี่ นี่นี่นี่
นั่นนี่ดอยออสครับไม่ออสไม่ติดนะครับรุ่นนี้นะครับ <coughs> พอพอพอไม่ต้องแล้ว นี่นะครับจากที่เบาไม่ได้เลย อันนี้แท่นมันเขย่านะครับเนี่ย <coughs> อ่าจากตอนแรกมานะครับเบาไม่ได้เลยนะครับ ก็ให้แก้ตามที่ผมบอกแกเมื่อกี้นะครับ อ่ามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทีทีเนี้ยเวลา ที่มันนิ่งมั่งไม่นิ่งมั่งเนี่ยนะครับเนี่ยมันเกิดจากการกระแทกเนี่ยนะครับ มันสั่นนะครับมันต้องวางมันโค้งมันถึงจะโอเคนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเบาได้ระดับหนึ่งนะครับ อ่า นี่ ก็ถือว่าติดง่ายด้วยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาไปลองเทสดูนะครับไปลองใช้งานจริงดูที่ว่ามันโอเคปกติดีไหมนะครับ แต่คือหลักๆเลยนะครับตอนที่ที่ว่าปัญหานี่คือมันเบาไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเค
โตแท้
เปลี่ยนสายนะครับ สายน้ำมันแตก นานจัดนะครับ นี่นะครับ สายสีเทาๆมันคอยจะแตกแบบนี้นะมากนะครับ ก็เดี๋ยวใช้สายนี้ไอ้ไว้ค้ำเทอร์โบอ่านี่ มันจะไม่แตกสายพวกนี้มันจะยืดหยุ่นได้นะครับ
สีเหลือง
เข้าได้ไหม อ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับสามหนึ่งสอง เจ็ดเก้าแปดเก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ